ไว้คอยลำโพงเสียงแหลมนะครับ รุ่น เอ เอส สี่สี่ศูนย์ นะครับที่ผมสั่งมานะครับ เพื่อมาเปลี่ยนกับลำโพงแหลมของผมซึ่งมันขาดนะครับ อันนี้ถ้าสั่งเฉพาะไว้มันก็จะถูกนะครับ ถ้าสั่งทั้งตัวเนี่ยมันก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ เพราะนั่นหมายถึงว่าเราซื้อทั้งโครงมันมา แต่นี้ในเมื่อไว้มันขาดนะครับ แล้วก็สั่งซื้อแค่ไว้นี่มาครับ แล้วก็ใช้ฝีมือทางช่างนิดหน่อยนะครับในการเปลี่ยนมันนะครับ เราจะมาทำการเปลี่ยนนะครับ นี่คือลำโพงแหลมที่ผมมีอยู่นะครับ ใช้ไขควงหกเหลี่ยมนะครับ ไขตูดมันออกมานะครับ จริงๆไว้พวกนี้อาจจะใช้ได้ในได้หลายรุ่นได้หลายยี่ห้อนะครับ ขอให้ท่านดูว่าไว้คอยตัวเดิมนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางมันกี่เมลนะครับ ตัวนี้ก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ เมลนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ อันดับแรก ใช้มิเตอร์วัดดูก่อนนะครับว่าที่เราสั่งมานี้ไม่มีปัญหาแน่นะ ไม่ขาดอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณ หกจุดห้า โอห์มครับ ค่าอิมพีแดนซ์มันนะครับ ตัวเก่าตัวเดิมที่ขาดไปนะครับ ตัวนี้นี่ตัวใหม่ครับนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับขาดไปแล้วครับตัวเดิมนะครับเครื่องมือที่ท่านต้องมีก็คือหัวแรงนี่นะครับในการเอาตัวเดิมออกนะครับ นี่คือขั้นตอนการ เปลี่ยนตัวใหม่ลงไปนะครับ ซึ่งก็ง่ายๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ประกอบกับเข้า ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ในราคาร้อยกว่าบาทครับ เจ้าไว้ตัวนี้นะครับ ขนาด สี่ร้อยสี่สิบ มิลนะครับ หรือ สี่จุดสี่ เซนนั่นเองครับ ถ้าท่านต้องการจะซื้อหามาใช้มาใส่ลำโพงของท่าน ดูขนาดให้ถูกนะครับ ดูขนาดดู body มัน ว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับ ไม่จำเป็นต้องตรงรุ่นเป๊ะเหมือนนั้นนะครับ บางทีเราก็ดัดแปลงเอานะครับ ทำให้เราทุ่น เงินซื้อของใหม่ไปเยอะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าท่านได้สนใจ ผมก็จะ ปักตะกร้าไว้ให้ซื้อหามาใช้งานกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้ฝีมือทางช่างนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถได้ลำโพงดอกเดิมมาใช้งานแล้วนะครับ ราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับ
I just wish he knew.